สวัสดีค่ะ อยู่กับโบ bover ทำได้ไม่เวอร์ในช่วงโบรีวิว และวันนี้นะคะโบจะมารีวิวกาพ่นสีของ osuka
อย่างแรกเดี๋ยวเราไปฟังข้อมูลจากผู้ผลิตกันก่อน กาพ่นสี osuka รุ่น OCSG776 มีอัตราการไหลสูงสุด 500 มิลลิลิตรต่อนาที แรงอัดฉีดในการพ่น 0.5 บาร์ ความจุถังสี 1,000 มิลลิลิตร มาพร้อมกับหัวฉีดทองเหลืองขนาด 2.5 มิลลิเมตร ส่วนมอเตอร์เป็นแบบแปลงถ่านนะทุกคน
ส่วนน้ำหนักตัวเครื่องเปล่านะคะอยู่ที่ 0.9 กิโลกรัม แต่ถ้าเพื่อนๆใส่แบต 2 แอมป์เข้าไปด้วย จะต้องเพิ่มไปอีกประมาณ 1 กิโลนิดๆ แต่เท่านั้นยังไม่จบ เพราะเรายังไม่ได้ใส่สีหรือของเหลวเข้าไปเลย ตัวนี้ถ้าเราใส่เต็มความจุก็ต้องเพิ่มไปอีก 1 กิโล หมายความว่าเพื่อนๆจะต้องถือใช้งานน้ำหนักรวม 3 กิโล ส่วนตัวนะโบก็มองว่ามันอาจจะเหมือนการที่เราเล่นเวทไปพ่นสีไปก็ได้นะ แบบได้กล้ามไปในตัว ต่อมาหัวอันนี้ที่เขาบอกว่าเป็นทองเหลืองนะคะ จะมีขนาดอยู่ที่ 2.5 มิลลิเมตรซึ่งมันจะเหมาะกับการพ่นสีพวกพื้นผนังกำแพงรั้วอะไรที่ไม่ต้องการความละเอียดมากนัก แต่ถ้าอะไรที่ต้องการความละเอียดอย่างเช่นการพ่นสีรถเนี่ยก็อาจจะไม่สามารถทำได้นะ นี่ส่วนตัวหน้ายิ้มตรงนี้นะคะ น่ารักมากเลย อันเนี้ยชอบเนาะด้วยความเป็นผู้หญิงก็จะแบบอะไรกุ๊กกิ๊กนิดนึงอ่ะมันก็ดูน่ารักดี คือหน้ายิ้มตรงนี้เนี่ยมันเป็นตัวการปรับเขาเรียกอะไรนะ วงของสีคือยิ่งแคบวงก็จะยิ่งเป็นวงกลม แต่ถ้ายิ่งกว้างมันการพ่นสีออกไปมันก็จะยิ่งแบนแต่ถ้าต้องการปรับการไหลของสีนะ ให้มาปรับตรงนี้ตรงที่มันเป็นที่กดมันจะมีกลมๆอันนี้ค่ะ ซึ่งไม่รู้เพื่อนๆเห็นไหม ด้านบนมันจะเป็นบวก ด้านล่างมันจะเป็นลบ ถ้าเราปรับไปบวกเนี่ยการไหลของสีก็จะเยอะขึ้น ถ้าเราปรับไปลบก็จะน้อยลง แต่โดยส่วนตัวเนี่ยโบไม่สามารถแบบใช้นิ้วเดียวแล้วปรับได้แบบสะดวกนะ คือมันค่อนข้างยากสำหรับโบ หรือนิ้วโบสั้น <laughs> คือสำหรับโบอะโบว่ามันไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ มันอาจจะต้องปรับแบบนี้หรือเปล่า ถึงจะดีกว่ามาพูดถึงท่อดูดสีกันบ้าง อย่างที่เห็นนะคะว่ามันจะไม่ได้เป็นแนวตรง มันจะมีข้องอหักอยู่ ซึ่งอันเนี้ยเราจะต้องเอาไว้ด้านหน้านะคะ เพราะถ้าเราหันน้ำหันแท่งตัวเนี้ยไปด้านหลัง ตัวโฟลว์ของสีเนี่ยมันจะไม่ดี โบว่าตอนนี้ข้อมูลเบื้องต้นอะโอเคแล้ว เดี๋ยวเราไปลองใช้กันเลยดีกว่า เดี๋ยวโบจะมาพ่นกำแพงฝั่งนี้นะคะ แล้วบอกไว้ก่อนเลยฝั่งนี้เนี่ยไม่ใช่กำแพงที่ถูกพ่นแล้วนะ แต่เป็นกำแพงที่ลูกสาวโบทาสีไว้ แล้วประเด็นมีอยู่ว่าทาเสร็จแล้วก็ปิดฝาไม่สนิท พอโบมายกสีหกอีกทุกคน
แต่ตอนเนี้ยโบก็ทำหกเหมือนกัน แต่ประเด็นคือตัวกระปุกเขาอะมีความจุเยอะทำให้กระปุกค่อนข้างใหญ่นะคะ แต่มือโบเนี่ยค่อนข้างเล็ก เวลาหมุนปกติก็หมุนยากอยู่แล้ว แต่พอมีน้ำหนักบวกกับความลื่นสีหรือเปียกน้ำมาอีกเนี่ย ก็ทำให้โบรู้สึกว่ามันหมุนยากเข้าไปอีก มาค่ะ หลังจากเคลียร์ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรามาลองพ่นสีกัน แต่บอกเลยตอนแรกโบทำยังไงก็พ่นไม่ได้นะทุกคน ทั้งปรับทั้งงงอยู่ตรงนั้นแหละ ซึ่งโบกว่าจะพ่นได้นะคะ ก็คือผสมสีให้มันเหลวมากๆ เขย่าแล้วเขย่าอีก แต่พ่นออกมาก็ยังไม่โอเคค่ะ สุดท้ายเนี่ยโบก็เลยไปเรียกพี่บูมนะคะ เพื่อมาตรวจเช็คให้ค่ะว่าโบเนี่ยทำผิดพลาดตรงไหน และก็ได้ข้อสรุปออกมานะคะ ก็คือหัวเข็มมันตันนั่นเอง แต่ก็อย่างที่ทุกคนเห็นค่ะ พอพ่นได้แล้วสีที่ออกมาก็ยังเป็นเม็ดๆอยู่ดี ซึ่งตรงจุดนี้โบคิดว่าน่าจะเป็นคุณภาพและก็ลักษณะของสีที่โบเอามาใช้ เพราะตัวสีมีความหนืดค่อนข้างมากค่ะ ถ้าโบผสมให้หายหนืดเนี่ย ตัวเนื้อสีก็จะบางจนแทบมองไม่เห็นเลย
ดังนั้นตอนเพื่อนๆไปเลือกซื้อสีนะคะ ก็อาจจะต้องลองเลือกซื้อสีที่มันมีคุณภาพประมาณนึง หรือว่าเลือกให้มันเหมาะกับการพ่นสีนั่นเอง หรืออีกทางเลือกนึงนะคะ ก็คือการใช้สีน้ำมันตัวนี้เนี่ยก็จะพ่นออกมาง่ายแล้วก็สวยเลย แต่ที่โบไม่เลือกใช้อ่ะเพราะมันเหม็นไงทุกคน
และอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้โบคิดว่าเป็นที่สีแน่ๆเนี่ยนะคะ เพราะว่าคุณพ่อบ้านช่องดินดีอยู่ดีเนี่ย เขาได้เอาที่พ่นสีของโบไปพ่นปุ๋ยมูลไส้เดือนเรียบร้อยแล้วทุกคน และอย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะคะ ว่าละอองฝอยแล้วก็การโฟของของเหลวเนี่ยดีมากๆ ส่วนตัวโบก็เลยคิดว่าถ้าเราไม่ได้ใส่ของเหลวที่มีความเหนียวข้นค่อนข้างเยอะ เครื่องตัวนี้ก็สามารถทำงานได้ดีเลย ต่อมามาพูดถึงเรื่องระยะเวลาการใช้งานกันบ้างดีกว่าค่ะ โบจะบอกว่าตอนนี้โบใส่แบตก้อนใหญ่นะทุกคน เพราะแบตก้อนเล็กจะอยู่ได้ประมาณ 15 นาที ซึ่งเอาจริงๆ ตอนนี้น้ำหนักรวมที่โบถืออยู่ประมาณ 4 กิโลกว่าๆนะคะ ทำให้โบรู้สึกเมื่อยล้าพอสมควร
แต่ก็นั่นแหละทุกคนมันอาจจะเป็นเพราะโบทำงานในพื้นที่ที่กว้างเกินไปนะคะ ถ้าเพื่อนๆทำงานในชิ้นงานเล็กๆ พื้นที่แคบๆ ไม่ต้องการให้มีรอยทีแปรงเนี่ย อันนี้โบก็ว่าสามารถใช้งานได้
ส่วนต่อมาสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะคะ ก็คือการเก็บล้างนั่นเองทุกคน คือตัวนี้นะคะ เวลาเราจะล้างเนี่ย เราสามารถถอดแยกออกมาเป็น2ท่อนแบบนี้ได้เลย และหลังจากนั้นนะคะ โบแนะนำให้เพื่อนๆถอดทุกชิ้นส่วนออกมาล้างให้สะอาดค่ะ จริงๆเนี่ยเขามีแปรงล้างมาให้ด้วยนะคะ แต่โบเนี่ยไม่รู้เอาไปวางไว้ไหน ก็เลยจะล้างด้วยการเอาน้ำฉีดอัดเข้าไปก่อน ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องทำให้สะอาดมากๆ เนื่องจากว่าถ้าเราทำไม่สะอาดสีก็จะแห้งติดอยู่ภายในค่ะ แล้วก็จะทำให้หัวพ่นของเราเนี่ยอุดตันได้
หลังจากที่ทดลองใช้แล้วรู้สึกยังไงบ้าง คือโบมีปัญหากับการตั้งค่าเครื่องมากๆเลย อาจจะเป็นเพราะว่าสีที่ใช้มันไม่ดีด้วยแหละ ก็คือตัวนี้กับตัวนี้ที่มันตั้งค่าใช่ไหมคะ โบพยายามตั้งหลายแบบ แล้วก็พยายามผสมเหลวๆอย่างที่บอกเนาะ แต่มันก็ยังแทบพ่นไม่ได้ สุดท้ายอย่างที่เพื่อนๆเห็นในคลิปเลย คือโบต้องเรียกพี่บูมมาช่วย แล้วมันก็จะมีจังหวะที่เหมือนแบบเวลาเราพ่นแล้วเราอยากพัก แล้วเราตั้งไว้มันจะทำไม่ได้ เพราะสีมันก็จะตันอยู่ข้างในเหมือนกัน
ซึ่งในจุดนี้โบมองว่าเราอาจจะจำเป็นจะต้องแกะล้างระหว่างใช้งาน
ดังนั้นถ้าให้โบสรุปแล้วกาพ่นสีตัวนี้คือจริงๆเขาก็ไม่ได้ทำออกมาไม่ดีนะทุกคนเพียงแต่ว่าสำหรับโบอ่ะมันไม่ค่อยถนัดแล้วก็แอบยุ่งยากเกินไปหน่อยแต่สุดท้ายแล้วเพื่อนๆก็จะต้องไปพิจารณากันเอาเองนะคะว่าเราเนี่ยถนัดกับการทำงานแบบไหนแล้วก็เลือกซื้ออุปกรณ์ให้เหมาะสมกับการทำงานแล้วก็หน้างานของตัวเองและถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โบด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย ช่วงเวลาประมาณกี่โมงเนี่ย 8:30 คือ 14 องศาทุกคนถ่ายคลิปไปคือหนาวมากเมื่อกี้จริงๆคือใส่หมวกด้วยนะเพราะว่าลมมันมาแล้วคือแบบ ไม่ไหวอ่ะเดี๋ยวจะเป็นหวัดเอา